คุณโจคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คือเวลาผมมีเพศสัมพันธ์กับแฟนผมนะครับ
ค่ะ
ในช่วงเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยคือเวลาทุกครั้งที่มีการมีเพศสัมพันธ์เนี่ย ทุกครั้งเนี่ย ทางแฟนผมเนี่ยคือจะมีเลือดออกตลอดเลยครับผม
อื
ครับ
ม
ครับ
ทีนี้ลักษณะที่เลือดออกค่ะคุณโจคะออกเยอะไหมคะหรือว่าออกนิดๆหน่อยๆคะ
ก็บางครั้งบางคราก็ออกมาเยอะนะครับผม
แล้วคะคุณหมอขออนุญาตถามอีกคำถามหนึ่งว่าไม่ทราบว่าคุมกำเนิดแบบไหนคะ
ครับผม คุมกำเนิดแบบไหนเหรอครับคือว่าทางแฟนผม
กินยาคุมฉีดยาคุมหรือว่าอะไรคะหรือใส่ห่วง
เป็นกินยาคุมครับผม
กินยาคุมสม่ำเสมอใช่ไหมคะ
ครับผม
เพราะว่าที่คุณหมอจำเป็นต้องถามเนี่ยเราจะได้อธิบายได้ว่าเอ๊ะมันมีความเป็นไปได้ว่าน่าจะจากอะไร
ครับ
ภรรยาอายุเท่าไหร่คะคุณโจคะ
30ครับผม
ภรรยา30นะคะ
ครับ
จริงๆเราคงต้องมาดูแล้วล่ะค่ะว่าทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์เนี่ยแล้วมีเลือดออกถ้าอย่างถ้าเกิดกรณีที่ว่าฉีดยาคุมแล้วมีเลือดออกกระปิดกระปอยอย่างนั้นก็คืออาจจะเป็นผลจากฮอร์โมนหรือถ้า
ค่ะ
อืม
เกิดการใส่ห่วงแล้วมีการอักเสบก็อาจจะเป็นผลจากการใส่ห่วงแต่ถ้าเกิดการกินยาไม่คุมกำเนิดแล้วกินยาไม่สม่ำเสมออันนั้นก็อาจจะเป็นผลแต่ทั้งหมดเนี่ยของคุณโจไม่ได้เป็นอย่างนั้น
ครับ
ค่ะ
เราคงต้องมาดูแล้วล่ะค่ะว่าอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้มีเลือดออกทุกครั้ง
ใช่ครับ
อืม
อันที่หนึ่งก็คือต้องแนะนำให้ภรรยาของคุณโจเนี่ยมาตรวจกับสูตินรีแพทย์เพื่อที่
ครับ
ค่ะ
จะดูว่าตรงปากมดลูกเนี่ยมันมีปัญหาไหมมีแผลหรือเปล่าถ้ามีแผลแล้วเวลาเรามีเพศสัมพันธ์มีการกระแทกกระทั้นตรงนี้ก็ทำให้มีเลือดออกอยู่ตลอดเวลา
อืม
อย่าลืมนะคะว่าถ้ามีแผลอยู่เรื่อยๆและมีการอักเสบอยู่เรื่อยๆแล้วเราไม่ได้รักษาเลยเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันเป็นเนื้อกลายอาจจะยังผลทำให้เกิดเป็นมะเร็งของปากมดลูกได้ด้วยซ้ำ
ครับ
อืม
เขาถึงได้บอกคนเราเวลาร่วมเพศแล้วมีเลือดออกเนี่ยต้องระวังแล้วแต่ไม่ได้บอกว่าทุกคนที่มีเลือดออกต้องเป็นมะเร็งไม่ใช่
ตรงจุดนี้ครับ ครับผมใช่
ครับ
อันที่สองคือต้องดูแล้วว่าเอ๊ะนอกจากปากมดลูกในช่องคลอดมีแผลไหมปากมดลูกไม่มีแผลช่องคลอดไม่มีแผลคงต้องเข้าไปดูแล้วว่าในมดลูกเนี่ยมันมีปัญหาอะไรไหมอย่างเช่นมีเนื้องอกของมดลูกหรือเปล่าหรือมีอะไรที่มันค้าง
อ๋อเหรอครับ
ครับ
ในเรื่องของตรงมดลูก
หมายถึงว่าด้วยการร่วมเพศปกติเลือดไม่ควรออกทุกครั้ง
ไม่ควรจะมีเลือดออก
ใช่ครับใช่
ทุกครั้งเพราะฉะนั้นแสดงว่าต้องมีอะไรบางอย่างที่น่าจะต้องเข้าไปตรวจดูสำหรับฝ่าย
ค่ะ
ก็กลัวว่าเป็นมะเร็งอะไรเงี้ยเลยว่าจะต้องพา
หญิง
มะเร็งเนี่ยถามว่าเราจะบอกเป็นมะเร็งไหมต้องตรวจนะคะคุณโจ
ต้องตรวจใช่ไหมครับ
อาจจะไม่ใช่มะเร็งก็ได้อาจจะแค่ปากมดลูกอักเสบที่เราไม่ได้รับการรักษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ครับ
มันต้องมีอะไรสักอย่างทำให้มีเลือดออกเวลามีเพศสัมพันธ์
ภรรยาเคยมีโอกาสได้ไปตรวจภายในบ้างไหมคะ
ก็จะชวนเขาอยู่ครับว่าต้องไปตรวจภายในเพราะว่าเป็นห่วงเขา
อ๋อ ยังไม่เคยเลย
รีบไปซะ
เคยครับ
กำลังจะชวนสามีน่ารักมากกำลังจะชวนไปตรวจ
สามีน่ารักค่ะ มีอาการอย่างนี้เป็นมานานเท่าไหร่ละคะ
ก็ประมาณปีสองปีที่ผ่านมานี่ครับ
ปี2 ปีที่ผ่านมาอย่างนั้นอย่านิ่งนอนใจเลยนะคะ
ครับผม
<laughs> เพราะว่าจริงๆแล้วควรจะต้องไปตรวจอย่างยิ่งเลยอะค่ะ
ครับผม
ครับ
ครับผม
ค่ะขอบคุณนะคะคุณโจ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
รักคืออะไร